สวัสดีค่ะป้าตุ๊กพรหมญาณนะคะ จะเปิดไพ่พรหมญาณของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ในอาทิตย์นี้นะคะพศหกสิบเจ็ดค่ะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการดูในการชมนะคะ สิ่งไหนดีเก็บไว้สิ่งไหนไม่ดีก็ปัดเป่าออกไปนะคะ หน้าที่การงานการเงินความรักนะคะ ถูกใจสับตะไคร้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้นะคะพศหกสิบเจ็ดนะคะ จะเป็นอย่างไรเอ่ยคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ โอ้คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรเอ่ยโอเคโอเคโอ้คุณดูเหมือนจะมีปัญหาแต่คุณก็จะดีนะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ ในคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ โอ้คุณมีปัญหาในเรื่องที่ทำงานนะคะ แต่งานที่คุณทำอยู่รู้สึกจะเป็นงานที่ดีนะคะ คุณก็เลยมีความกังวลอย่างสูง ไม่สบายใจนะคะ ในการทำงานอยู่นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะไม่ไม่สบายใจมากเลยนะคะ แต่งานที่คุณทำเป็นงานที่ดีนะคะ คุณขอให้อดทนสักนิดนะคะ มันจะผ่านไปได้นะคะ หน้าที่การงานนะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ คุณอาจจะกังวลและไม่สบายใจ มีเรื่องที่ไม่สบายใจในการทำงานนะคะ คุณค่อยๆแก้ปัญหาไปนะคะ มันจะแก้ได้นะคะ ไม่เกี่ยว ไม่ว่าคุณจะเกี่ยวกับการรับเหมาก่อสร้างหรือหน้าที่การงาน สังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนนะคะ เล่นหุ้นนะคะ มันจะผ่านไปได้ เพราะว่าเงินมันโชว์อยู่นะคะ พระแม่ ลักษมีโชว์อยู่นะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะแม่แม่ลักษมีจะช่วยคุณนะคะ ในเรื่องการงานนะคะ ขอให้คุณผ่านไปได้นะคะ ความกังวลคุณก็เยอะนะคะ วันศุกร์นี้ขอให้คุณผ่านไปได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ สับตะไคร้นะคะ ในเรื่องการเงินคุณจะเป็นอย่างไรเอ่ยของคนวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวป้าจะดูให้นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ของคนวันศุกร์จะเป็นอย่างไรเอ่ยโอเค เรื่องการเงินของคุณตอนนี้คุณมีการเจรจาเรื่องเงินนะคะ แล้วมีเป้าหมายด้วยนะคะอืมคุณเป็นหงเบ้งค่ะ การเจรจาคุณผ่านไปได้ค่ะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ ของคนที่เกิดวันศุกร์นี้นะคะ การเงินคุณผ่านไปได้ที่เจรจาไว้คุณจะได้เงินก้อนหนึ่งเป็นสิ่งที่สมหวังที่คุณอยากได้นะคะ ขอให้คุณทำใจให้ดีๆนะคะ ผ่านไปได้ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ความรักคุณจะเป็นอย่างไรเอ่ยคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ที่ตรงตอนนี้เป็นอยู่นะคะ ความรักในเรื่องความรักของคุณนะคะ ในครอบครัวหรือว่าคนรักที่คุณเพิ่งเจอนะคะ จะเป็นอย่างไรเอ่ยความรักของคุณโอเค ความรักของคุณคุณเจอคนที่สุขุมรอบคอบเป็นคนดีนะคะ เยือกเย็นนะคะ จิตใจเอื้ออารีออกออกเอ่อออบอุ้มคนดีนะคะ เป็นคนดีนะคะ รักคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เหนื่อยแล้วก็อยากจะพัก แต่เขาก็คอยให้กำลังใจคอยช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ จะเป็นผู้ชายก็ดีผู้หญิงก็ดีนะคะ คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่ตลอดเวลานะคะ ความรักของคุณคุณไม่ต้องกลัวนะคะ เขาอยู่ข้างคุณนะคะ เขาเป็นคนดีนะคะ มีน้ำใจจิตใจดีนะคะ ชอบกันได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ คุณอาจจะ คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ก็มันก็เป็นไปได้นะคะ ความรักคุณนะคะ คุณอาจจะมีความสุขุมรอบคอบสักนิดนึง มีจิตใจเป็นธรรมนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ สิ่งดีก็จะมาหาคุณนะคะ ความรักคุณผ่านไปได้นะคะ ฝากสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ ถูกใจนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้นะคะ ขอให้ผ่านไปได้นะคะ เรื่องไม่ดีนะคะ ขอให้ผ่านไปนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ